คุณปู่โคอี้ว่าแล้ว ใช่แล้วหนูตัดสินใจแล้วอยากกินคุกกี้
Oh my.
ปู่มีอุปกรณ์ครบแล้ว พี่ก็เหมือนกัน และฉันก็พร้อม ฉันรู้แล้วว่าต้องเริ่มจากตรงไหน ก่อนอื่นเราต้องรีดแป้งแสนอร่อยของฉันออกเป็นแผ่นๆซะก่อน รูปร่างและความหนาที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เอาเป็นรูปทรงที่ต้องการ ฉันมีแม่พิมพ์เหมือนที่หนูน้อยโคลอี้ต้องการแล้วด้วย เรียบร้อย จากนั้นวางทุกสิ่งลงบนถาดอบ อย่างระมัดระวังและเบามือ จากนั้นเอาไปอบในเตาอบได้ ตรวจสอบอุณหภูมิและเวลาของเตาอบให้เป๊ะ ไม่อย่างนั้นคุกกี้จะไหม้และไม่มีใครชอบอย่างแน่นอน ตอนนี้มันพร้อมแล้ว ดูนี่สิคุกกี้แสนอร่อย แล้วทุกคนทำอะไรอยู่ล่ะ ฉันจะแบ่งแป้งเป็นชิ้นๆเท่าๆกัน ฉันอยากทำคุกกี้กับสกิตเทิลส์ คุณปู่ทำอะไรอะคะ แปะลูกอมไว้บนแป้ง โอ้ว้าวสีสวยจังเลย พิเศษมาก ตอนนี้เราผสมแป้งทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็เอามารีด มันอาจจะยากนะ แต่ว่ามันทำได้ ตอนนี้เราต้องการแม่พิมพ์ทรงกลม ไม่ฉันติด โอ้เยี่ยม ออกมาเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ เอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกให้หมด แล้วก็เพิ่มลูกอมเนิร์สลงไป จากนั้นก็เอาไปอบได้ แล้วก็รอ มันจะเป็นผลงานฉันเอง หรือว่าไม่อะ ฉันจะเริ่มประกอบขนมปังขิงเป็นบ้าน แค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครีมก็ไม่เสียหาย แต่ว่า ฉันว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ แน่นอนมันคือมาร์ชเมลโล่ มันเข้ากันได้อย่างลงตัวการตกแต่ง แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งให้เหมือนหิมะ และมนุษย์ขนมปังขิงด้วย สมบูรณ์แบบ ปู่นึกอะไรได้แล้ว ปู่จะวาดรูปทรงอะไรขาคณิต แล้วก็เอามาประกอบกันเป็นยานอวกาศ นี่มันสุดยอดไปเลย มีใครเคยทำแบบนี้บ้างล่ะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบตามที่คำนวณไว้ ตอนนี้แล้วก็แบบนี้เอาไปอบกันเลย เยี่ยมมากตราบใดที่ปู่ไม่กินส่วนประกอบเสียเอง ตอนนี้เรามาประกอบกันเป็นจรวดอวกาศ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดอีกไม่กี่อย่าง เยี่ยมมาก ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไปให้ทั่ว สีออกมาสวยงาม และตอนนี้เพื่อความปลอดภัย เราต้องพันไว้ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ส่งผลกระทบต่ออะไรพวกเธอทั้งนั้น ปู่จะใช้ลูกอม Toxic Waste เพราะงั้นเราต้องระวังให้มากๆ ปู่ชอบลูกอมรสเปรี้ยวสุดๆเลย ฮ่า กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ปู่ชอบทุกอย่างที่มีรสเปรี้ยว หวังว่าขลอนโคอี้จะชอบเหมือนกันนะ จรวดช็อกโกแลตของปู่พร้อมแล้ว ได้เวลา ดูนี่สิ มันสวยแค่ไหน สวยงาม คุณปู่เจ๋งไปเลย ได้เวลาลองแล้ว โอ้โห เจ๋งไปเลย หนูอยากลองทุกอย่างอะเริ่มจากจรวดอันนี้ เจ๋งมาก ชอบคิ้วของหนูไหมตลกใช่ปะล่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ และนี่คืออะไรอะ นี่อยากวางยาพิษกันหรือไงเนี่ย มันคืออะไรอะ หนูไม่กินมันเด็ดขาด อะไรกันเนี่ย แล้วของอร่อยมีไหมอะ โอ้ดูนี่สิขนมปังขิง มาลองกัน โอ้อร่อยมากๆ แล้วบ้านเรามีรสชาติเป็นยังไง วิเศษ อร่อยเกินบรรยายเลย ผู้ชนะคือบ้านและมนุษย์จิ๋วของเชฟ ฮ่าใช่แล้วชัยชนะเป็นของฉัน ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด ทุกคนตอนนี้หนูน้อยแสดงรูปแล้ว กองมา หนูต้องการพาสต้า เชฟพร้อมแล้ว ปู่หยิบเครื่องมือออกมาแล้วด้วย พี่สาวก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย เริ่มจากเทมักกะโรนีลงในถ้วย เติมน้ำแล้วก็ใส่ผงชีสลงไป มันวิเศษมากๆฮ่า ใช่แล้วไม่มีคำว่าชีสมากเกินไป ใส่ลงไปเยอะๆเลย เพราะงั้นเพิ่มชีสแข็งลงไปด้วย
Yes!
เรียบร้อย ใส่มักกะโรนีหน้าชีสบอมในไมโครเวฟ แล้วตอนนี้ก็คือดู และน้ำลายไหลไปด้วยเพราะชีสกำลังละลายแล้ว เรียบร้อย โอ้กลิ่นหอมมากๆ ฉันทำเสร็จแล้ว ปูทำอาหารได้แล้วค่ะ มันง่ายมาก ปูนึกไอเดียที่บ้าคลั่งแต่ฉลาดได้แล้ว ตอนนี้เรามาละลายสกิตเทิลในแต่ละหลอดแก้วเลย จากนั้นก็ใส่ท่อเข้าไปข้างใน แล้วดูดของเหลือออกมาจากขวด จากนั้นก็มาทำให้มันเย็น ปู่คิดว่านี่คือสปาเกตตี้รสสกิตเทิลส์ ตอนนี้ใส่ทุกอย่างลงในจาน แล้วก็ใส่ขนมรสเปรี้ยวลงไป แถมแยมรสเปรี้ยวไว้ตรงกลางด้วยนะ สมบูรณ์แบบ ปู่พร้อมแล้ว และมีอาก็พร้อมเหมือนกัน และเธอละเชฟเมื่อไหร่จะพร้อม ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้แต่ส่วนผสมจากการทดลองของคุณปู่หนูน้อยต้องยังหิวแน่ๆฉันต้องทำพาสต้าที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ เทกะหล่ำปี จากนั้นเทน้ำเดือดลงไป แล้วก็ต้มเยี่ยมมาก สีของกะหล่ำปีออกหมดแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องการมันอีกต่อไป จุ่มเส้นสปาเกตตี้ลงไปด้วย ต้มให้สุก แล้วก็นำมาจัดใส่จานได้ ตกแต่งด้วยสมุนไพร มะนาวและชีสเล็กน้อย เรียบร้อย มาลองกันเถอะคออี้
Let's go!
โอ้ว้าวมีของอร่อยเยอะจังเลยอ่ะ หนูอยากเริ่มจากพาสต้าจานนี้ มันมาพร้อมกับชีสที่หนูชอบ โอ้โห น่ากิน มันอร่อยมากจริงๆ มีอาพี่เก่งมาก แล้วนี่คืออะไรอีก มะนาวเหรอ ดูเหมือนว่าต้องบีบลงไปในเส้นสปาเกตตี้ โอ้สวยจังเลย มาลองกัน เอ้ยมันมีรสเหมือนกะหล่ำปีเลยอะน่าขยะแขยง
No.
และนี่คืออะไรโอ้มันดูไม่ธรรมดา เอ้ยไม่อร่อยเลยสักนิดหนูขอเลือกมักกะโรนีชีสเป็นผู้ชนะมีอาเธอชนะแล้วยินดีด้วยกับชัยชนะครั้งแรกของเธองั้นเราไปกันต่อเลยได้เวลาแล้ว คุณปู่ระวังด้วยค่ะ โอ้โคลอี้นึกอะไรออกแล้วใช่หนูต้องการเครื่องดื่ม ถ้าอย่างนั้นรู้แล้วต้องทำให้เธอประหลาดใจได้ยังไง และฉันก็ด้วย ปู่เป็นคนเดียวที่ทำให้ประหลาดใจได้ปู่ทำเครื่องดื่มอะไรแบบนั้นไม่เป็นหรอกแต่ปู่รู้เรื่องเคมีดีที่สุดอย่างแน่นอน เพราะงั้นมาทำเครื่องดื่มให้หลานสาวของปู่กันเติมน้ำมัน และก็แอสไพรินด้วยลงไปในสารละลายเลยต้องระวังด้วยนะ เอาล่ะใส่ลงไปปู่รู้สึกเหมือนพ่อมดเลย ใช่แล้วล่ะมันวิเศษมาก ฮ่าเครื่องดื่มของปู่พร้อมแล้ว ทันทัน งั้นก็เป็นตาฉันแล้วจุ่มแก้วในน้ำเชื่อมจากนั้น sprinkle หลากสีเยี่ยมมาก ใส่น้ำเชื่อมและสตรอเบอรี่ลงไปและก็น้ำแข็งด้วย โอ้ยเย็นจัง ใส่แฟนต้า สุดฟิน ลูกอมรสเปรี้ยวเล็กน้อยก็ไม่เลว แล้วก็แยมเปรี้ยวด้วย โอ้ยเปรี้ยวจัง ตกแต่งด้วยอมยิ้มน่ารักน่ารัก2 อัน เท่านี้ก็เรียบร้อย ขอบคุณค่ะคุณปู่ ตอนนี้ฉันจะแสดงให้ทุกคนเห็นถึงอาหารชั้นสูง ฉันต้องการน้ำจากบีทรูท จากนั้นบีบใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม นำไปแช่ในช่องฟรีซ ใช่แล้วนี่ไง แล้วก็รอ เยี่ยมมากเอามันออกมาได้ ต่อไปฉันต้องการใช้ก้านโรสแมรี่หอมๆ1ก้าน และเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเราต้องเผามันสักหน่อย จากนั้นก็ใส่บีทรูทลงไป แล้วก็เติมด้วยน้ำโซดา และตกแต่งด้วยบีทรูทเสียบไม้ พร้อมแล้ว และฉันทำสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆหนูน้อยโคลอี้เครื่องดื่มของเธอรออยู่ โอ้สวยจังเลย และอันนี้ดูน่ากลัวนิดหน่อย หนูหวังว่าหลังจากดื่มเครื่องดื่มนี้จะไม่กลายเป็นกบนะ น่าขยะแขยง ไม่ดื่มอีกแล้วแล้วนี่คืออะไร ดูเหมือนหญ้าเลยอะโอ้แล้วนี่คืออะไรขนมเหรอ มันไม่ใช่ขนมมันคือบีทรูทอะ แล้วเครื่องดื่มเป็นยังไง ก็ไม่เลวแล้วนี่คืออะไร โอ้เครื่องดื่มสีสันสดใสมากหนูอยากลองแล้วๆโอ้ใช่แล้วนี่มันอร่อยมากๆเลยแถมยังมีขนมและอมยิ้มด้วยเหมือนกันอร่อยมากและเครื่องดื่มของมิอาก็ชนะแล้วยินดีด้วย ถามจริง ฉันชนะอีกครั้งเย้ ครั้งนี้หนูน้อยโคลอี้ต้องการอะไร รีบแสดงผลงานใหม่ของเธอเร็วเข้า หนูอยากกินสลัด ฉันคิดว่าทุกคนรับมือได้และทำสลัดที่อร่อยที่สุดในโลกมางั้นไปเริ่มกันเลย ปู่นึกไอเดียสุดยอดได้แล้วตอนนี้เรามาปลูกผักสดกันก่อน ปู่ต้องการเมล็ดเดียวเท่านั้น ใช่แล้วแบบนี้เลยแล้วก็น้ำนิดหน่อย สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการรอ โอ้โหมันโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอเจ๋งทุกคนเห็นไหมผมเป็นชาวสวนที่เก่งที่สุดในโลก จากนั้นมาตัดผักกาดหอมสดๆกัน วอลล่า ใส่ลงไปในจานจากนั้นใส่ขนมปังลงไปด้วยปู่อยากสร้างสลัดเป็นภาพวาดเพราะงั้นใส่ถั่วลงไปด้วยที่ปู่ชอบ ใช่แล้วและมันจะเป็นภูเขาไฟ และนี่ก็คือไดโนเสาร์ พร้อมแล้ว โอ้เย่ตอนนี้ฉันได้ทำแล้วก่อนอื่นมาหั่นผักอร่อยๆกันสำหรับทานสลัด อย่าลืมแครอทด้วยนะ แต่ทุกคนคงไม่คิดว่าจะทำผักสลัดที่อร่อยที่สุดใช่ไหม ฉันก็อยากทำผลงานฉันเองเหมือนกันแหละ ที่เชฟชอบทำนะใช่แล้ว ฉันอยากทำรูปหมาแล้วก็ดอกไม้ผัก ครั้งนี้ของฉันต้องดีที่สุดแน่นอนหั่นอะโวคาโด ใช้ช้อนตักออกมา แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆต่อไปเรามาสไลด์แตงกวากัน มันจะทำหน้าที่เป็นตัวเด่นของจานนี้ วางผักทั้งหมดลงบนจานแล้วก็เติมซอสสีเขียวเล็กน้อย มันต้องอร่อยมากแน่นอน สวยงามและตอนนี้ก็เพิ่มสมุนไพร แล้วก็ซอสอีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ว้าวทุกจานดูเจ๋งมากและนี่คือไดโนเสาร์ใช่ไหมน่ารักจังเลย หนูกินมันไม่ได้ แต่หนูกินสิ่งนี้ได้ นี่มันไม่ดีเลยสักนิด แล้วนี่คืออะไร โอ้โหหนูอยากได้ต่างหูแบบนี้จังเลยอะ รสชาติเหมือนผัก แต่ว่ามันสวยมาก และจานนี้ทุกอย่างดูเป็นสีเขียวไปหมดงั้นมาลองอะโวคาโดกับซอสแปลกๆนี่ดูแค่นิดเดียวพอ โอ้ยน่าขยแขยงและผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้ยเย่ฉันชนะทุกคนอีกแล้ว ฉันชนะฉันชนะแล้ว หนูตัดสินใจแล้วหนูอยากกินเค้กวันเกิด ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับทำเค้กที่ดีที่สุดในโลก แซคพร้อมกินทุกอย่าง
Oh.
เราต้องทำเค้กนะไม่ใช่กินขนมนะ ย่าตัดสินใจแล้วย่าจะทำเค้กช็อกโกแลตที่ดีที่สุดให้กับเอมม่าหลานสาวของย่า ย่าคิดว่าคิดแค่นี้แหละเหมาะที่สุดเลย เอมม่าเอาแต่ของมันตลอด ตกแต่งด้วยลูกบอลช็อกโกแลตแล้วก็ผูกริบบิ้นด้วย เรียบร้อยเชฟคิดว่ายังไงบ้าง ฮะธรรมดามาก ตอนนี้ฉันทำเค้กที่ดีที่สุดในโลก การทาครีมนี่มันสนุกจริงๆเลย จากนั้นเอาชั้นเค้กมาวางสลับกัน เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องหั่นเค้กออกเป็นสองซีก และก็พับเข้าหากัน ตอนนี้ตกแต่งด้วยสายรุ้งและแม่น่ารักและเต้าแบ๊วๆด้วยพร้อมแล้ว ทุกคนอย่าขยับนะกำลังทำหอคอยมัชเมลโล่โอ้ยล้มซะแล้ว ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้เยลลี่ริบบิ้นเนี่ยอร่อยจังเลย วางมันบนเค้กมัชเมลโล่ของฉันเลย แล้วก็เพิ่มเยลลี่สุดโปรดของน้องสาวลงไปด้วย และส่วนสุดท้ายเยลลี่รูปหัวใจ น้องสาวจะได้รู้ว่าพี่รักน้องแค่ไหน พร้อมแล้ว เป็นเค้กที่น่าสนใจจังเลย อันนี้ก็น่ากิน อร่อยจังเลย หนูชอบมัน แล้วก็มีเมฆด้วย เป็นครั้งแรกที่หนูได้ชิมเมฆ และมันอร่อยมากๆ กดไลค์ล้านไลค์ แล้วนี่มันเค้กช็อกโกแลตใช่ไหมะ อยากลองแล้ว หนูชอบช็อกโกแลต แถมมีเค้กของโปรดด้วย เยี่ยมไปเลย และอันนี้คืออะไร มันคือเยลลี่สุดโปรดของหนู อร่อยจังเลย แถมยังมีมัชเมลโล่อีกด้วย มันดีมากๆ อร่อยจัง และผู้ชนะที่หนูจะเลือกก็คือ ของเชฟ เชฟยินดีด้วย งั้นเราไปต่อกันเลย และครั้งนี้หนูอยากกินมันฝรั่งทอด ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมแล้ว งั้นมาทำอาหารกันเลย คุณย่าแสดงวิธีปอกมันฝรั่งให้ได้ไหมคะ ได้อยู่แล้วหลานย่า ก่อนอื่นต้องใช้ที่ปอกมาปอกมันฝรั่ง ง่ายมาก เธอต้องหั่นอย่างระมัดระวังเป็นวงกลมด้วย จากนั้นก็ใส่น้ำมันร้อนๆ แล้วก็ทอดให้กรอบ โอ้อย่างนี้นี่เอง ง่ายกว่าที่ซะอีก แค่ปอกมันฝรั่งเอง จะปอกแล้วนะ ตอนนี้เราจะหั่น ไม่ต้องการมีดแล้ว แต่น้ำมันจะมีประโยชน์ เทลงในกระทะ เยี่ยมมากโยนมันฝรั่งลงไป โอ้ไม่นะ น้ำมันกำลังโจมตีฉัน ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก น้ำมันสุดร้ายกาจคุณย่าเป็นอะไรไปฮะปกติดีไหม เดี๋ยวก่อนอย่าเป็นลม ตอนนี้ฉันแสดง master class ให้ดูในการทอดมันฝรั่ง ฉันไม่ต้องการมันฝรั่งหรอก ต้องใช้แผ่นแป้งตอร์ติยาแต่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ มันไม่ใช่มันฝรั่งที่ธรรมดา แต่มันคือนาโช แบบนี้ดูน่ากินกว่าเยอะเลยใช่ไหมะ พอเราทอดแล้ว ก็มาทำกัวคาโมเล่กันเลย ใช้อะโวคาโดสุกๆ แล้วก็นุ่มบดด้วยส้อม แล้วก็ทาบนนาโชกรอบ ใส่มะเขือเทศด้วยนะ อร่อยมากดูสิ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย ใบโหระพา โอ้คุณย่าเป็นอะไรไหม อย่าเป็นหวัดนะ ฉันถึงไหนแล้ว ใช่แล้วใบไทม์แล้วก็มะนาวด้วย พร้อมแล้ว นั่นกินอะไรเนี่ยมันฝรั่งของฉันกำลังลุกเป็นไฟอะน่ากลัวจังเลย มองไม่เห็นว่าควันดำๆโอ้ไม่นะมันฝรั่งของฉันมันพังแล้วดูเหมือนถ่านเลย เอาล่ะยังก็ต้องเสิร์ฟสิ่งที่เรามี บางทีมันอาจจะผ่านไปได้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ทุกอย่างมันกินหอมมาก แต่ไม่ใช่จานนี้อะไรกันเนี่ย สีดำเหรอ โอ้ยไม่กินหรอก ไม่อยากลองเลย ต้องอันนี้สิคืออะไร โอ้โหมันฝรั่งทอดเต็มชามเลย มีเยอะมากๆ แล้วก็อร่อยด้วย ใช่แล้ว หยุดกินไม่ได้เลยอะ โอ้โห แล้วนี่คืออะไร เชฟทำผลงานชิ้นเอกออกมาอีกแล้ว แต่ว่ามีผักมากเกินไป ไม่อร่อยเลย คุณย่าเป็นผู้ชนะ หนูอยากกินโกโก้ ทุกคนทำได้ใช่ไหมะ มันง่ายมากเลยนะ พี่ทำได้อยู่แล้ว โอ้โกโก้มันง่ายมาก เราต้องเทนมเล็กน้อยลงในหม้อ ใส่ผงโกโก้ ต้มให้เดือด จากนั้นก็ใส่แก้วสวยๆ อย่างแก้วใบนี้ เอาล่ะ ใส่ลงไป อีกนิดหน่อย รสชาติสมบูรณ์แบบ เชฟอยากลองไหม ตามใจ ฉันทำได้อร่อยมากกว่าเยอะเลย ไม่ทำโกโก้ธรรมดาด้วย แต่คือลูกโบโกโก้เข้มข้น โดยการทำก็คือละลายช็อกโกแลต ใส่แม่พิมพ์ทรงกลมมาร์ชเมลโล่และโกโก้ลงไปข้างใน จากนั้นผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมาก เทนมลงไปในแก้ว ส่วนฉันทำโกโก้ที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ฉันแค่ต้องเปิดขวดนม โอ้ยไม่นะ นมหกหมดเลยอย่างเซ็งอะเช็ดให้แห้งแล้วมาทำงานต่อ ถึงไหนแล้วนะ จริงด้วยโกโก้ เทนมลงในหม้อ เพิ่มสีน้ำเงิน เยี่ยมเลย ดูสิ นมเป็นสีฟ้า และตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุด เราจุ่มแก้วในน้ำเชื่อมและสปริงเกิลหลากสี โดยวิธีนี้มันยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นอีก เทบลูโกโก้ลงในแก้วและบีบวิปครีมสีเหลืองลงไป ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว หนูน้อยมาชิมกันเลย หนูอยากลองอันนี้ สวยจังเลยอ่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย เจ๋ง ขอบคุณค่ะพี่ชาย
Oh.
แล้วนี่คืออะไร อ๋อ มาจากคุณย่าที่รัก อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อแล้วแก้วสุดท้าย
Oh.
ดูเหมือนว่าเราต้องใส่ช็อกโกแลตบอลลงไปในนมร้อน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห มันละลายหมดเลย เราต้องลองแล้ว อร่อยมาก แต่จะเลือกแก้วไหนดี1 2 3อันไหนดีนะโกโก้ของพี่ชายชนะ อะไรนะท่านชนะกันเหรอ ครั้งนี้ทำพาสต้าให้หนูหน่อยนะคะ เชฟพร้อมแล้วย่าก็พร้อมเหมือนกัน พี่ชายด้วย เอาล่ะเป็นครั้งแรกที่ฉันทำพาสต้าแต่ว่าต้องทำยังไงล่ะ โอ้เราไม่ควรทำอย่างนั้นใช่ไหมฮะคุณย่าเข้าใจแล้ว ตอนนี้ก็ถูกใช่ไหมและอย่าลืมใช้ช้อนคนด้วยนะนี่สปาเกตตี้ของย่าสุกแล้ว ถ้าเธออยากเรียนทำอาหารจริงๆก็ทำตามฉัน เราไม่ใช้สปาเกตตี้สำเร็จรูปต้องทำแป้งสปาเกตตี้เองนะใช้แป้งไข่แล้วก็นวด ต่อไปเราจะย้อมสีเป็นสีดำให้ไม่เหมือนใครไงล่ะ โอ้ยนวดแป้งนี่มันเหนื่อยจริงๆ และตอนนี้เราต้องตัดเป็นเส้นพาสต้ายาวๆ เยี่ยมมาก จากนั้นก็ไปต้มในน้ำเดือดได้เลย ใช่แล้วต่อไปเราปรุงปลาหมึกยักษ์ ต้องเพิ่มพาสต้าแบบไหนจะไม่มีอาหารทะเลกัน จากนั้นสามารถวางปลาหมึกยักษ์บนพาสต้าได้เลยเยี่ยมมาก คุณย่ากำลังทำอะไรอยู่คะ มีอะไรงั้นเหรอย่าทำพาสต้ากับซอสมะเขือเทศยังไง มันอร่อยมาก คุณย่าใจเย็นก่อนฮะแค่เส้นของผมมันติดก้นหม้อนะ ช่างเถอะลืมเรื่องสปาเกตตี้ดีกว่า เรามาทำพาสต้าที่อร่อยกว่าทุกคนด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เทน้ำเดือดและบะหมี่ของฉันก็พร้อม เอาล่ะลองได้แล้ว โอ้เจ๋งไปเลย โอ้เนี่ยอะไรกันเนี่ยปลาหมึกยักษ์เหรอ น่ากลัวจัง และไม่อร่อยด้วยน่าขยะแขยง และจานนี้น่ากินกว่าเยอะเลย โอ้มาลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยมาก ส่วนอันนี้น่าสนใจจังเลย อร่อย แต่เผ็ดมากเลย ปากของหนูกำลังลุกเป็นไฟ หนูขอเลือกพาสต้าจากพี่ชาย มาอร่อยที่สุด